พาเพื่อนๆออกมาเดินชมธรรมชาติ งามบ่พี่น้อง บรรยากาศในยามค่ำคืนจ้า ตึกนี่แหละ นั่นเห็นบ่ เวลายายถ่ายมาจากบ้านสิเห็นกับตึกนี่แหละ แต่มันจะไม่เห็นทะเลถ้ายายถ่ายอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าตึก ตึกมันบังค่ะพี่น้อง มันบังทะเลก็เลยไม่เห็นนะคะ สวยไหม วิวอย่างนี้ทุกวันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ทุกค่ำคืนก็ธรรมชาติก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเขาก็มีแต่ตึกสูงเนาะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ เหมือนบ้านใครบ้านเราที่ทำงานอิหยังเปิดไฟ มันก็เลยสิมองเห็นเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นู่นภูเขาลิบหลีลิบหลีนี่แหละ เวลายายถ่ายไปก็จะเห็นภูเขาตัวนี้แหละ ก็ภูเขาเดียวกันนี้แหละ ภูเขานี้คือสูงที่สุดของฮ่องกง เวลาขึ้นไปถ่ายรูปมาก็จะเห็นเบิดนั่นแหละ จะมองเห็นธรรมชาติของฮ่องกงหมดเลยนะคะ ตรงนี้แหละที่ยายชอบถ่ายแผ่นกล้องมาให้เบิ่ง เช้าก็ถ่ายตรงนี้ เที่ยงก็ถ่ายตรงนี้ แลงก็ถ่ายตรงนี้ <laughs> แต่ถ่ายอยู่ที่บ้านมันจะไม่เห็นทะเลนะคะทุกคน เราต้องลงมาถ่าย เราต้องออกมาถ่ายข้างนอกมันถึงจะเห็นทะเล ถ้าถ่ายอยู่ที่บ้านเห็นแต่ตึก เพราะว่าเห็นแต่ตึกเนี้ยสูงๆ เห็นตึกเห็นภูเขา แต่สิบ่เห็นน้ำทะเล เพราะว่าตึกต่างๆมันบัง เพราะว่าฮ่องกงมีแต่ตึกสูงค่ะพี่น้อง ที่นี่ฮ่องกงนะคะทุกคน พาเพื่อนๆออกมาเดินเล่นเดินชม รถนี่คือเวลามาแล้วมานั่งเรือข้ามฟากแบบนี้พี่น้อง มันสิได้แนมเห็นงามๆจั่งซี้ กลางวันก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง กลางคืนก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ่ายไปพอดีมันมีเรือ เรือ อ่ะ เรือสิน เรือ เขาเอิ้นเรือลากนะคะ มาจอดขวางอยู่ตรงนั้น มันก็เลยเห็นเป็นเสากระโดงตรงนั้นก็ ก็เรือนะคะนี่ เรือลาก ลาก ก็เลย สวยงาม ตามธรรมชาตินะคะ นี่ ก็จะสวยประมาณนี้นะคะ งามอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าฮ่องกงมันเป็นเมืองเล็กๆ เดินไปไหนก็สิมีแต่ไฟ มีแต่นี่แหละมองเห็นอย่างนี้นะคะทุกคน มีแต่ตึกสูง เขากำลังก่อสร้างกันอยู่นะคะทุกคนข้างล่าง ตรงนี้กำลังก่อสร้าง เขาก็กำลังก่อสร้างเฮ็ดไปเรื่อยๆแหล้วเนาะพี่น้องเออทางนี้ก็ดี ทำไม่หยุดไม่หย่อนนะคะทุกคน ฝั่งที่เราเห็นตึกฝั่งตรงข้ามโน้นคือฝั่งฮ่องกงนะคะทุกคน ที่ยายยืนอยู่ตรงนี้คือฝั่งเกาลูน เนี่ย ที่ยืนถ่ายอยู่เนี่ย ฝั่งนี้คือฝั่งเกาลูน ฝั่งนู้นคือฝั่งฮ่องกงค่ะพี่น้องจ๋า อืม อืม สวย มันก็สวยแบบตอนกลางคืนนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ แต่คนก็มาเดินเล่นเดินออกกำลังกายเดินเลาะกันคือกันค่ะพี่น้อง อ่า ใครอยากมาเที่ยวมาเที่ยวนะคะทุกคน